สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ อิงจากไพ่เลอนมองนี้ แล้วก็อิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ ไพ่ทาโรตนี้ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่อิงลัคนานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ โอเค เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงแล้วในช่วงเดือนนี้ ตัวของท่านรู้สึกว่ามีบุญบารมีมากเข้มแข็งกล้าแกร่ง ไม่ว่าท่านคิดการใดหรือจะกระทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ท่านมักจะประสบความสำเร็จดี เพราะว่าท่านนี้มีความคิดความอ่านที่ดีที่ฉลาดที่เก่งนะคะ สามารถที่จะจัดสรรบริหารอะไรต่างๆได้ลงตัวด้วยดีนะคะ อันนี้คือสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวง ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนสำหรับเรื่องหน้าที่การงานนั้นช่วงเดือนนี้ดวงหน้าที่การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดนี้ ก็ไปได้ดีมีความสุขบางท่านอยากจะได้ขั้นได้ตำแหน่งให้ตำแหน่งที่สูงขึ้น ดังนั้นช่วงเดือนนี้หากท่านมีการจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านก็สามารถที่จะสอบได้และประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้หากท่านอยากได้ตำแหน่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็เมตตาต่อท่านและเห็นผลงานของท่านดีแล้วก็พร้อมที่จะ support ในตัวท่านนะคะ เอาเป็นว่าดวงช่วงนี้จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าธุรกิจการงานจะเติบโตได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ใครคิดการใดอยากจะขยับขยายในการงานในรูปแบบใด ก็สามารถกระทำได้สำเร็จนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันในช่วงเดือนพฤษภานี้ ไม่ว่าท่านนี้ จะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกอาชีพในช่วงเดือนนี้ ก็ถือว่าโฉลกในตัวท่านดีมากเลยนะคะ ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงจะมีคนมากมาย บอกกล่าวต่อๆกันไปในชื่อเสียงของท่านแล้วก็หลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจการงานของท่าน ท่านจะได้เป็นปลื้มมากเลยในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวหากแม้นว่า อยากจะขยับขยายสาขา ก็สามารถทำได้และเกิดความสำเร็จยิ่งนักนะคะ ก็เป็นว่าสรุปแล้วก็คือการงานไม่ว่าท่านจะจับงานอะไรก็ดีไปหมด นะคะ การงานก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองเริ่มเติบโตแล้วได้ ดีมีชื่อเสียงในทุกอาชีพนะคะ สำหรับนักศึกษาเล่าเรียนในช่วงเดือนนี้ การเรียนก็อยู่ในเกณฑ์ดีถ้ามีการเทสข้อสอบท่านก็สอบผ่านฉลุย ท่านที่เรียน อยากจะได้สอบแล้วอยากได้เกรด A อะไรนี้ก็ได้ หรือนักศึกษาเล่าเรียนที่เรียนจบไปแล้ว ช่วงเดือนนี้หากแม้นว่ามีการไปสมัครสอบเข้าทำงาน ไปสมัครเข้าทำงาน เขาก็รับท่านเข้าทำงานทันทีเลยและได้งานตรงกับสาขาที่เรียนได้สำเร็จ ในเงินเดือนที่ท่านกรอกในใบสมัครนะคะก็จะได้งานไว หรือท่านจะไปสมัครสอบ รับราชการในช่วงเดือนนี้ ก็หากมีการสอบช่วงเดือนนี้ท่านก็สอบผ่านข้อเขียนหรือบางท่านที่เคยสอบรับราชการก่อนหน้านี้สอบผ่านข้อเขียนหากเดือนนี้มีการสอบสัมภาษณ์ท่านก็สอบผ่านนะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ทีนี้ มาดูเรื่องการเงิน สำหรับการเงินแล้วก็ถือว่าดีพอประมาณนะคะก็คือ มันยังไม่ได้พุ่งถึงแม้ว่าการงานมาดีงานสร้างเงินให้ท่านได้ประสบความสำเร็จก็จริงอยู่แต่ท่านก็ต้อง ขวนขวาย อยู่ต่อไปยังต้องอดทนยังต้องดิ้นรนขวนขวายสร้างเงิน และอีกอย่างถึงแม้ว่าการงานสร้างเงินกับท่านได้ดีแต่ถ้าว่ามันมีรายรับรายจ่ายนั่นแหละที่แม่หมอบอกว่าท่านต้องดิ้นรนขวนขวายถึงแม้ว่างานสร้างเงินได้ดีก็ตาม เพราะมีรายการที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะดังนั้น ในช่วงนี้หากแม้นว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามก็ให้ จับจ่ายใช้สอยแต่ในสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าฐานะการเงินในช่วงเดือนนี้ มันยังไม่ดีมาก ดีอยู่แต่ไม่ใช่ดีมากๆไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้นก็เดือนนี้ก็ให้ออมๆไว้ก็จะดีเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศี กรกฎ ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม่หมอจะแยกความรักออกเป็น2แบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนมีคู่หรือครอบครัวนะคะ เรามาพูดถึงความรักสำหรับคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้วช่วงเดือนพฤษภานี้ท่านก็ถือว่าดวงแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีคนมาขายขนมจีบจะมีคนนำเอาความรักมาสู่ตัวท่าน ถึงแม้ว่าจะเป็นความรักช่วงก่อเริ่มต้นใหม่ ก็ถือได้ว่าเป็นความรักที่ดีคนที่มารักมาชอบท่านนั้นเขาก็เอาความรักที่แท้จริงมาสู่ตัวท่าน เอาความรักที่มั่นคงมาสู่ตัวท่านนะคะ ก็ถือได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เริ่มต้นทำความรู้จักกันแต่ถ้าว่ามันก็ไปได้ดีมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะวางแผนในอนาคตแห่งการครองคู่ครองเรือนกันได้อยู่นะคะ และคนที่มารักมาชอบท่านนั้น ฐานะเขาก็ดีหมายถึงโปรไฟล์เขาก็ดีนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงเดือนนี้ก็ถือจังหวะดวงความรักดี ฐานะครอบครัว อบอุ่นกันดีนะคะ มีความรักใคร่เห็นให้เกียรติสามีภรรยาให้เกียรติเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ออห่อหมกไปด้วยกันมีความสุขอบอุ่นไปด้วยกันนะคะไม่มีปัญหาติดขัดอันใดช่วงนี้เป็นจังหวะช่วงที่ครอบครัวทั้งลูกเต้าลูกหลานสามีภรรยามา รวมกันปรึกษาหารือกัน อย่างมีความสุขมีการไปกินไปเที่ยวไปอะไรก็มีความสุขนะคะช่วงนี้ดีมากๆเลยคนที่เป็นมีครอบครัวนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ ถ้าพูดถึงเคราะห์แล้วหากแม้นที่ผ่านมา ท่าน มีอาการว่าเจ็บไข้ได้ป่วย แต่พอมาสู่ช่วงเดือนพฤษภานี้ อาการเจ็บป่วยต่างๆที่ท่านเป็นอยู่นั้นมันก็เริ่มที่จะหายเริ่มหายขาดกินยา หมอก็รักษาหายค่อยๆหายแล้วหายเป็นปกติดีแล้วช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าสุขภาพร่างกายเริ่มจะกลับมาแข็งแรงแข็งแกร่ง สมบูรณ์ดีขึ้นเป็นปกตินะคะช่วงนี้ก็ไม่ต้องกังวล สำหรับพยานอันตรายด้านอื่นๆช่วงเดือนนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เกิดแต่ก็อย่าได้ประมาทนะคะ ให้ มีการไตร่ตรองระมัดระวังด้วยจะทำการใดหรือจะไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังให้ดีให้นะคะอย่าได้ประมาทนะคะ ทีนี้มาดูช่วงจังหวะ การเงินที่ท่านดวงของท่านจะดีนั่นก็คือช่วง ไปปลายเดือนคือประมาณวันที่25ไปถึง31นั่นแหละช่วงนั้นแหละฐานะการเงินก็จะเริ่มดีก็จะเริ่มยิ้มได้ในช่วงนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหา สำหรับปัญหาแล้ว สำหรับปัญหาท่านก็ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่า ปัญหาเรื่องการงานนี้ไม่มีการเงินก็ไม่มีแต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตัวท่านช่วงเดือนนี้ มักจะมี ความคิด คิดมาก มีการคิดมากคิดนั่นคิดนี่ คิดทั้งบวกคิดทั้งลบอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนมากแล้วท่านจะคิดลบซะมากกว่าดังนั้น พอคิดลบแล้วก็บางทีมันก็มาทำให้ตัวเองมีอาการรู้สึกว่าเซ็งเซ็งเบื่อหน่ายเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้ท่านไม่ค่อยจะมีความสุขจริงๆแล้วท่านก็มีความสุขในความเป็นอยู่ดีอยู่เพียงแต่ว่าท่านนี้ไม่มีความสุขแห่งความคิดตัวเองความคิดตัวเองนี่แหละหากท่านคิดลบแล้วท่านจะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ขอให้คิดบวกคิดบวกเข้าไว้นะคะไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรจะเป็นลบก็ให้คิดดีคิดบวกเอาไว้ก็จะไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆก็จะมีความสุขนะคะ ก็เอาเป็นว่า สรุปแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ดีที่หนึ่งคือการงานช่วงนี้หากแม้นใครทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจการงานของชาติท่านจะเจริญรุ่งเรืองเติบโตนะท่านจะได้ เป็นใหญ่เป็นโตได้ดีมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว ไทยทั่วโลกเลยแหละนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจองค์กรใดก็ตามหากท่านอยากจะ ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นให้การงานก้าวหน้าก้าวไกลท่านก็จะประสบความสำเร็จนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มีเมตตาต่อท่านเห็นผลงานที่ดีๆให้กับท่านพร้อม ช่วยเหลือท่านนะคะ แล้วก็ดีรองลงมาก็คือการเงิน และดีต่อมาก็คือความเป็นอยู่ด้านแห่งความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะแม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะแต่การดูเป็นภาพรวมนี้มันจะถูกต้องแม่นยำฉมัง 80% ได้นะคะ ทีนี้หากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเป็น ดวงของเราโดยตรงแล้วอันนี้จะยิ่งแม่นยำฉมังยิ่งนัก เพราะว่าเมื่อมาดูดวงกับแม่หมอแล้ว แม่หมอจะเอาวัน เดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ ทั้งสองชุดนี้นะคะ แล้วเมื่อมารวมกันแล้ว ท่านก็สามารถที่จะ มีพลังจิตพิเศษมี sixth sense จูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์แล้วเลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยตรงแล้วก็จะเกิดความแม่นยำยิ่งนักสำหรับดวงชะตาของท่านแต่เพียงผู้เดียวนะคะ หรือหากแม้นว่า ใครไม่สะดวกมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ และแม่หมอก็ให้ LINE ID ไว้ตรงนี้ โทรมาก่อน แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็โทรมา แล้วก็มานัดวันที่จะดูกัน นัดวันเวลาที่จะดูกันนะคะ ดูทางออนไลน์นี้ แม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอทำนายโชคชะตา ท่านก็จะเห็นแม่หมอ แม่หมอก็จะเห็นท่าน และท่านก็มีพลังจิตพิเศษ sixth sense จูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์ เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงชะตาของท่านโดยตรงแต่เพียงผู้เดียวนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานั้น มาดูกับแม่หมอ หรือว่ามาดูทางออนไลน์ แม่หมอก็คิดเพียง 200 บาทนะคะ 200 บาทท่านถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ แม่หมอจะไม่จำกัดคำถามนะคะ เพื่อให้ท่านได้มีจิตเป็นสมาธิในการเลือกไพ่ในการรับฟังรับชมอะไรอย่างนี้แหละ จะได้ไม่ต้องกังวลก็จะไพ่ก็จะออกมาเป็นความจริง เพราะว่าท่านมีจิตเป็นสมาธิ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงนี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ คือเดือนมิถุนายนนะคะ และเมื่อทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก่อนจากไปแม่หมอก็จะขออวยพรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล บ๊ายบาย